ยังไม่ลงเอาเร็ว กินยา กินยาก่อน อ่ะ ทีเดียวนี่เดือดเดือ
กินน้ำ
กินน้ำสิ
อีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเลิกละ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้โห
อืม อืมอ้วกกินนะกูว่านะคะ หยุดกันอย่าเพิ่งอ้วก พอยัง กินให้หมดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวหมอเขาฉีดยาเข้านี่แล้วยังอ้วกอยู่อ่ะ
อีกที
อีกทีเดียว
พอแล้วนี่ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ดูดดูดดูดอ่ะอ่ะ
ให้มันดูดไป
เกินเกินเกินอึ๊บ
พอ พอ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  เดี๋ยวมันอ้วก เนี่ยไปจี้มันใช่ไหมเอาไปเก็บก่อน
อีกทีเดียวพอปึ๊ดทีเดียวเก็บเก็บเลยทีเดียวแม่เก็บเลย
อืมไป
พอเอากินน้ำเลย เก็บเก็บทิ้งทิ้ง แม่ทิ้งละ
อร่อยไหม อร่อยปะ เอาเช็ดสั่งขี้มูกด้วยอ่ะอ่ะเช็ดอ่ะสั่งขี้มูกเองอ่ะสั่ง อ่ะสั่ง เออ เออ หายยัง
นอนเลยให้กินน้ำ
หายยัง หายยัง
ให้แล้ว
ให้มันสั่งขี้มูกอีกที
หนึ่งสองมาให้สั่งให้หนึ่งสอง หนึ่งสองเออ อืม
โอ้ย